หกเจ็ด
เอาใหม่
แปด
เริ่มใหม่ เริ่มนับ หนึ่ง
หนึ่ง สอง เจ็ด
ใช่เหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวแม่จูนก่อน
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เมื่อกี้ยังท่องได้เลย เจอกล้องแล้ว เกรียนว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง
ห้าแล้วอะไร
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ